ด่านแรกจะเป็นการนั่งรถบัสไฟฟ้าลอดอุโมงค์คันเดนจากสถานีโองิสวะไปยังเขื่อนคุโรเบะ รถคันนี้จะใช้พลังงานไฟฟ้าที่รับไฟจากสายไฟด้านบนหลังคา เราจะใช้เวลาเดินทางลอดอุโมงค์ 16 นาทีกับระยะทาง 6.1 กิโลเมตร เมื่อได้ที่นั่งแล้วเนี่ยเราก็เตรียมตัวออกเดินทางได้เลย ลืมบอกที่นั่งบนรถเนี่ยไม่มีการจองตั๋วนะ ใครมาก่อนนั่งก่อน ใครไม่อยากยืนก็รอคันต่อไป แต่ต้องเช็คเวลาดีๆนะ เดี๋ยวจะพลาด อุโมงค์คันเดนเรียกชื่อหนึ่งว่าอุโมงค์โอมาจิ เป็นอุโมงค์ที่สร้างขึ้นเมื่อปีคศ 1956 ที่มันเจาะผ่านทะลุภูเขาอากาสวะ เพื่อใช้ในการลำเลียงเครื่องมือและวัสดุในการเข้าไปสร้างเขื่อนคุโรเบะ อุโมงค์เนี้ยเกือบต้องล้มเลิกการสร้างไปนะ เนื่องจากระหว่างที่เขาขุดเจาะอุโมงค์เนี่ยเขาก็เจอน้ำใต้ดินทำให้น้ำเนี่ยกระเฉาะไหลเข้ามาอย่างมหาศาลบริเวณรอยเลื่อนของเปลือกโลก แต่แล้วเนี่ยเขาก็แก้ปัญหานี้แล้วก็สร้างอุโมงค์ได้เสร็จ สุดยอดมาก ตอนนี้เราข้ามมายังจังหวัดโทยาม่าแล้ว ด่านต่อไปก็คือเดินข้ามเขื่อนอีก 15 นาที